สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มสุกี้หมูกระทะกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรทำขายซึ่งทำง่ายแต่อร่อยมากค่ะ เรามาดูสิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้กันนะคะ ก็จะมีซอสพริก ซอสมะเขือเทศ น้ำส้มสายชู น้ำกระเทียมดอง น้ำตาลทราย กระเทียมสับ พริกสับ รากผักชี น้ำมันงา แล้วก็งาขาวค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะมาเริ่มจากเทน้ำตาลทรายลงกระทะหรือหม้อที่เราจะใช้ผสมนะคะ น้ำตาลทรายวันนี้เราใช้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำกระเทียมดอง 2 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซอสพริก อันนี้เราจะใช้ 250 ml นะคะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟกันค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำมาตั้งไฟได้เลยนะคะ เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนไปอ่อน ห้ามใช้ไฟแรงนะคะ จะต้องเป็นไฟกลางค่อนไปอ่อนเท่านั้น เสร็จแล้วก็ให้เราคนไปเรื่อยๆค่ะคนให้น้ำตาลทรายละลาย แล้วก็ให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาเข้ากันดีเลยนะคะ เนี่ยเราจะต้องหมั่นคนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ น้ำจิ้มสุกี้สูตรนี้ของเราที่ทำเนี่ยก็จะทานได้ 2-3 คนนะคะ เราจะไม่ทำไว้ทีละเยอะๆ เพราะว่าจริงๆแล้วมันทำง่ายมากๆ เราทำแล้วก็ทานสดๆใหม่ๆเลยก็จะอร่อยกว่า แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำเยอะๆนะคะ ก็เพิ่มอัตราส่วนเอา แต่ว่าใช้อัตราส่วนนี้ได้เลย แล้วก็เพิ่มจำนวนเอานะคะ ทำทีนึงก็สามารถเก็บได้นานเป็นเดือนค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะ พอดูว่าน้ำตาลทรายละลายเข้ากันดีแล้ว แล้วส่วนผสมก็ร้อนแล้วแบบนี้นะคะ ก็ให้เราใส่พริกตำได้เลย ปริมาณพริกตำนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลย ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย แต่วันนี้ที่เราใส่ก็คือ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ กระเทียมสับค่ะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะใส่รากผักชีเพิ่มความหอม 1 ช้อนโต๊ะนะคะ รากผักชีเนี่ยใครไม่ชอบกลิ่นจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็คือให้เราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็รอให้เขาร้อนขึ้นมาก่อนนะคะ เพราะว่ารากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกสดจะได้สุกขึ้นมาก็จะได้ไม่มีความเขียวนะคะ เวลาที่เราทานก็จะไม่มีกลิ่นเขียวของพริกของกระเทียมของรากผักชีค่ะ ก็ให้เราหมั่นคนแบบนี้ไปเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยคนไปแต่ว่าห้ามให้ตัวน้ำซอสเขาเดือดขึ้นมานะคะ ต้องคนด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ตอนนี้เราสามารถชิมรสชาติได้เลยนะคะ ว่าได้ตามที่เราต้องการหรือยัง อย่างวันนี้เนี่ยซอสพริกเราใช้เป็นสูตรเผ็ดน้อยนะคะ เราก็จะใส่พริกในปริมาณที่ไม่มาก แต่ถ้าใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่ม หรือว่าถ้ายังไม่เปรี้ยวอยากจะใส่น้ำส้มสายชูเพิ่มกว่านี้ก็ได้ แต่จริงๆแล้วแนะนำว่ายังไม่ต้องทำให้เปรี้ยวจัดก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทานเราก็จะใส่น้ำมะนาวเพิ่มอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะพอดูว่าเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราใส่งาขาวลงไปได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ใครจะใช้เป็นงาขาวก็ได้ หรือว่าจะเอาไปคั่วก่อนก็ได้ ก็จะมีความหอมเพิ่มขึ้นนะคะ แต่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะคนให้เขาได้รับความร้อนสักนิดนึงค่ะ พอดูว่าเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราใส่น้ำมันงาเพิ่มความหอม 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันงาใครไม่ชอบกลิ่นจะไม่ใส่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่อันนี้เราใส่เพราะว่าหอมเนาะ เวลาทานสุกี้แล้วมันจะอร่อยมากค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้ของเรานะคะ จะทานเป็นสุกี้หรือว่าจะทำเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะก็ได้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยแม่ค้าร้านข้างๆบ้านนะคะ บอกมาสูตรนี้เนี่ยเขาใช้ทำขายจริง แล้วก็ลูกค้าติดกันตึมเลยนะคะ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆค่ะ พอดูว่าเข้ากันเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ให้เราเตรียมปิดไฟแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำจิ้มสุกี้ของเราก็เริ่มเย็นตัวดีแล้วนะคะ ก็เทใส่ชามผสมได้เลยค่ะ หรือว่าใครจะเทใส่กระปุกกระป๋องเก็บไว้ก็ได้นะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็ทานได้ 2-3 คนค่ะ โรยผักชีลงไปหน่อยนะคะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มความหอมค่ะ นี่นะคะ แค่นี้เราก็ได้แล้วน้ำจิ้มสุกี้หรือจะทานหมูกระทะก็ได้ ใช้สูตรนี้สูตรเดียวกันได้เลยค่ะ อร่อยมากๆ